โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม
ก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ ก็พักผ่อนค่ะ
วันเดียวคือ
กลับจากอินเดียวันหนึ่งแล้วก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นเพิ่งกลับมาค่ะใช่อืม
มาถึงไทย อ๋อเป็นไงไปบ้างไปญี่ปุ่น
เป็นไงบ้างคะหัวใจตอนนี้เอาหัวใจเลยนะเออหัวใจ
หัวใจเหรอคะ ตอนนี้ก็มีบ้างค่ะ
คนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
พ่อเหรอคะพ่อเขาก็เป็นเพื่อนพี่ค่ะ
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้มีมีอะไรมาก
ยังมีติดต่อกันอยู่บ้างไหมคะพี่
ไม่ได้ติดต่อค่ะ แต่ว่าเขามาเมืองไทยแล้วค่ะ
อืม คือเหมือนห่างกันแล้วตอนนี้ถาวร
ก็ไม่เป็นเป็นแฟนกันนะเนาะอุ๊ย <laughs> ไม่ได้เป็นแฟนกัน
ดูดิทุกคน หน้ามัน
คือตัดสัมพันธ์ไปเลยใช่ไหมคะ
เป็นเพื่อนดีกว่าค่ะเป็นเพื่อนกัน แล้วก็แบบเออเขาก็เขาก็มาเมืองไทยเขาก็มีความสุขเขาก็มีแบบว่าเออเป็นแบบกลุ่มโมเดลอะไรของเขาอะค่ะ
ยังทักแบบทายยังทักทายกันอยู่บ้างไหม
อืม
ไม่ค่อยได้ทักเลยเพราะว่าวันตอนที่กลับจากอินเดียหนูก็ไม่ได้มีเวลาแบบติดต่ออะไร แล้วก็แบบไปเที่ยวญี่ปุ่นก็แบบว่าเออแบบมีความสุขกับตัวเองอะค่ะใช่
ไปกับใครเอ่ย
ไปกับครอบครัวค่ะ แล้วก็ญาติๆค่ะ
อืม
ไปพบรักหนุ่มญี่ปุ่นแล้วหรือเปล่า
ยังยังยังไม่มี
เห็นบอกว่าหัวใจกระชุ่มกระชวยบ้างคุยกับใครอยู่หรือเปล่าอะไร
ยังค่ะยังไม่ได้คุยแบบว่า มีบ้างมีแบบมันก็มันก็มีบ้างนิดหน่อย
เป็นหนุ่มอินเดียที่ไปถ่ายหนังป่ะครับ
<laughs> น่ายังค่ะ อินเดียคือเป็นเพื่อนกันค่ะ
คุยกับ
แล้วตอนนี้เป็น
ถามข่าว
เป็นหนุ่มที่ไหนฮะที่มีบ้าง
มีบ้างนี่หนุ่มจากไหนหนุ่ม
ยังอะตอนตอนนี้ยังดีกว่า อันนี้ไปเรื่อยๆดีกว่า <laughs> ไว้มีแล้วบอก
ค่ะครับขอถามถึงข่าวหน่อยครับเจนนี่รู้ข่าวของพี่เจนนี่บ้างไหมครับ
เออไม่ทราบนะคะ ของกี้ก็คือตัวกี้เองก็รู้เรื่องตัวเองดีกว่า แล้วก็ไม่ออกความเห็นเรื่องคนอื่นเนาะ
มันถึงกับว่าแบบคนในอินเทอร์เน็ตแบบเหมือนกับเขาแซวๆเราอีกแล้วว่าเหมือนกับเออเนี่ยเออเราโดนแย่งแบบฉายา
หนูก็
เราซีเรียสไหม
แยกเรื่องดีกว่าค่ะ ก็ไม่ออกความเห็นเรื่องคนอื่น เอาเรื่องตัวเองให้โอเคไปก่อน ก็อยู่อย่างสงบของหนูไปเรื่อยๆดีกว่า
พิงกี้มันมีแบบคำเมาเมากันแบบขำๆว่าเหนือพิงกี้ยังมีเจนนี่อะไรอย่างเงี้ยเอ้อเรารู้สึกไงบ้าง
โอ ย รู้สึกดีไหมเนี่ย
จะดี
ก็ เออ ก็รู้สึกหนูไม่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ไม่ไม่ได้อ่านอะไรมากอะเพราะมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะก็แล้วก็อยู่เป็นกลางๆอยู่
อืมอืม อืมแต่เหมือนเราก็ลบไม่มีอะไรแบบนั้นแล้วตอนนี้สบายใจขึ้นยังคะ
ก็เที่ยวทุกวันนะคะไปญี่ปุ่นมีความสุขถ่ายหนังก็มีความสุขมาก
อืม อืมอืมอืม อืมอืมล่าสุดมันมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะคือพี่ธัญญาเขาแคปรูปคนผู้หญิงคนหนึ่งมาแล้วหน้าคล้าย
ว่า อืม
หน้าใครๆเรา
เรามาคนก็เปรียบเทียบว่าเออหน้าคล้ายเราเลยแล้วเรายังไงรู้สึกยังไงบ้างเออเออ
โดนดึงเข้าไปในประเด็นอีกแล้ว
ตอนนั้นรู้สึกทำอะไรอยู่นะอยู่ญี่ปุ่นมั้งคะก็ไม่ไม่มีคนบอกแต่ว่าเราก็ไม่ได้อะไรอะเพราะว่าเราไม่ใช่เรื่องของเราอะอืมแล้วก็
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
ก็ไม่ได้ใส่เอาเอาเรื่องอะไรมาใส่หัวค่ะก็เที่ยวให้สนุก
อืมอืมอืม อืม
ได้เห็นรูปใช่ปะฮะ
เออก็มี
มีคนส่งให้ดู
มีค่ะแต่ว่าก็ ไม่ได้เรื่องของเราอะเนาะก็ก็ปล่อยอะค่ะ
อืม
เสียใจไหมเราอยู่เฉยๆแล้วคนจับไปแบบว่าโยงประเด็น
อืม
อืมก็เป็นเราเป็นดาราเนาะเราก็มีประเด็นอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็เอาเป็นว่าทำผลงานให้ดีที่สุดดีกว่า
อืม อืมอืม
เราก็รอดูหนังของกี้ดีกว่าดูภาพยนตร์อินเดียดูละครที่จะเล่นต่อไปดีกว่า
อืม อืมเหมือนมีคนเมาส์ว่าเราแบบเออก็พี่เป๊กก็ยังไม่ทิ้งไลน์เนอะอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยบ้าเหรอจะมาไม่ ไม่ อย่าพูดสิเปลี่ยนเรื่องได้แล้ว ค่ะ
เออ
อืม
โอเคนะ
จบปึ้ง <laughs> โอเค
โอเคเนาะ
โอเคครับ
อ่า
นานเนาะ ขอบคุณค่ะ
นี่เตือนหน่อยเนาะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว